ครับเพื่อนๆวันนี้ ก็พาเพื่อนๆมา กรอกดินปลูกนะครับ กรอกดินปลูกช่วย หน่อยเด้อ เดี๋ยวจะ กรอกไป ใส่ต้นไม้นะครับเพื่อนๆ เพาะต้นไม้ นำไปปลูกไว้เอาไปปลูกที่ที่บ้านสวนนะครับเพื่อนๆ ก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ไปซื้อเขาก็แพงนะครับเพื่อน หลายบาทอยู่ หก หกใบวันนี้ หกใบนะครับเพื่อน ทุกวันนี้ พริกมะละกอ มะม่วง ไปซื้อเขาก็แพงครับเพื่อนๆแล้วก็อะไรที่เป็นไม้ยืนต้นเราก็เพาะเองบ้าง นี่ก็ เดี๋ยวจะใส่ พวก ที่เป็น ที่มาเกิดเองธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปหาซื้อหาเขา ปลูกเอาความร่มรื่นนะครับยังไม่ใช่ปลูกเอา ถ้าเป็น ถ้าเราจะปลูก กินลูกกินผลเนี่ยเราค่อยไปซื้อต้นพันธุ์ที่เขาตอนไว้นะครับเพื่อน นั่นนะจะได้กินผลแต่อันนี้ปลูกไว้ เหมือน ให้ความร่มรื่นนะครับ หรือเพาะ ไว้ เป็นร่มเงาไม้ยืนต้นอะไรพวกนี้ได้ ใช้ประโยชน์ใช้สอยนะครับเพราะว่าที่สวนยังโล่งๆนะครับก็เลยต้องเร่งมือแล้วนะเป้าหมายปีนี้ ต้องมีต้นไม้ไปลงนะครับเพื่อนอันนี้เดี๋ยว เพาะ สักหกต้นนะครับตามขนาดไปก่อนนะครับก็จะมี ได้ต้นมะม่วงมาหนึ่งต้นนะครับต้นลำไย แล้วก็จะใส่เมล็ดทุเรียนที่เป็นเม็ดนะครับ ลงไปด้วยสัก สองสามเม็ดดูนะครับ เอาไว้ร่มเงาครับพอดี หกถุงครับวันนี้ พอดีวันนี้มีเวลาว่าง ใครว่างก็มาช่วยกันเด้อ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา เอาดินปลูกใส่ถุงครับเพื่อนๆ เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเป้าหมายวันนี้จะเอาสักหกใบ ได้มาอยู่หกใบครับ ดินปลูกก็ดินปลูกทั่วไปครับ เตรียมเพาะต้นไม้ไว้ปลูกสวน เดี๋ยวเรา จะเอาพวก ไม้ยืนต้นที่เราอยากปลูกไว้ครับเช่นมะขามมะม่วงอะไรพวกนี้ครับ จะเป็นไม้พวกเมล็ดนะ ไว้ปลูก พื้นที่ที่บ้านสวนมันเยอะครับต้อง ปลูก เพาะไว้นะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายต้นกล้ามาปลูกกันเลยครับ นี่ก็เอา เม็ดทุเรียนมาสามเม็ด ใส่ลงไปเลยครับเพื่อน เดี๋ยวย้ายกล้องให้ดูก่อน นี่ครับเพื่อนๆได้ เม็ดทุเรียนมา นี่ก็เพาะ เพาะแบบ คน เพาะเอาไปปลูกเฉยๆนะเพื่อนๆไม่ได้เพาะแบบหวังแบบเป็น ปลูกพืชเป็นเศรษฐกิจอะไรนะ ครับลองเพาะดู ปลูกเป็นไม้ยืนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับทิ้งไว้ก็มี ได้มาแล้ว ทุเรียนสาม สามลูก เดี๋ยวจะไปเอามะม่วงมา มะม่วงกับลำไยแล้วก็มะขามครับที่เห็นอยู่สามต้นมา ปลูกชำไว้ครับ เดี๋ยวไปเอามาก่อน เทศนะครับที่เพาะไว้ นี่ครับเพื่อนๆต้นมะเขือเทศที่เพาะไว้ ครั้งก่อนนู้นนะครับที่เป็นมะเขือเทศเน่านะครับก็ได้มา ประมาณ สี่ห้าต้นนะครับเดี๋ยวเราจะ นำลงกระถางดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันจะ ไม่รอดครับเพื่อน เดี๋ยวมันจะไม่โตเนาะ เลย ส่วนตัวนี้ก็สามต้นพอดี เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามันชิดกันมากครับเพื่อน ก็น่าจะพอได้ลุ้น อืม โอเคต้นนี้ก็ปลูกตรงนี้ อืม ตัวนี้ตัวหนึ่งก็ปลูกตรงนี้ โอเคปลูกคู่กันไปเลย นะ เดี๋ยวเราลองดู รดน้ำให้ชุ่มกัน ครับเพื่อน เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรารดน้ำกัน ส่วนอันนี้เป็น น่าจะต้นลำไย ไปครับ นี่ อันนี้เป็นต้นมะละกอครับเพื่อน กอมะกอ มะละกอ จริงๆมัน เกือบพอลงดินได้แล้วมั้งเนี่ย เพาะไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมีเวลาเดี๋ยวเอาไปปลูกที่บ้านสวน ต้นหนึ่ง พอดีต้นมะม่วงมันต้นใหญ่แล้ว ไม่น่าจะ นี่ได้ อ่าครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ที่เข้ามาดูเป็นเพื่อนนะครับวันนี้ วันนี้ก็ได้ ต้นมะละกอสองต้นนะครับเพื่อน ต้นลำไยหนึ่งต้นแล้วก็ต้นทุเรียนเพาะเมล็ดลองดูสาม สามถุง นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วย ให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆ เพาะเมล็ดดูนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ